อ๋อ นี่ก็คือหนุ่มเบรกถอยหลัง ถ้าโน้มไปข้างหน้ามันก็ไปหน้าอย่างรวดเร็ว อ๋อ แบตเตอรี่อยู่ได้นานมากแบตเตอรี่
20 กิโล
ไม่แบตเตอรี่ประมาณสักกี่ชั่วโมงได้
ก็แล้วแต่
แล้วชาร์จกี่ชั่วโมงได้
ชาร์จชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งก็เต็มพอเต็มก็มาเล่น แล้วประมาณสักกี่ชั่วโมงได้ถึงจะหมดแบตเตอรี่หมด
ก็ 20 โลอ่ะ
มันจะหมดก็คือ ฮะ
ต้องเล่นได้20 กิโล
อ๋อ20 กิโลเมตรมันถึงจะ
หมด
รู้สึกว่าจะหมดอ๋อ แล้วก็ไฟมันก็มีกระพริบอยู่ตลอดเวลา อย่างนั้น
ถ้าเกิดแบตจะหมดไฟอันนี้จะกระพริบเตือน
อ๋อ
น่ะเม็ดสุดท้ายแล้วเหลือ5แล้ว
อ๋อ5 นาที
5 กิโลเมตรจะหมดแล้ว
อืม
การแข่งกันไปแพ้3 2 1 แล้วรอก่อนสิ
อ๋อแล้วพี่ติดการ์ดด้วยไหมติดการ์ด
อ่ะติดการ์ดติดการ์ด
ติดการ์ดดีกว่าเนาะ
อ่ะ
ครับ